ครับสวัสดีครับผมเช่นเคยครับในรายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็เป็นประจำทุกวันครับก็จะนำเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังและวัตถุที่เป็นมงคล ท่านสามารถรับชมได้ทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยและก็ทางสัญญาณจานดาวเทียมได้ทั่วโลกนะฮะหรือจะเข้าในเว็บไซต์พระดัง .com ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับท่านอยากจะทราบเรื่องราวท่านพิมพ์เข้าไปว่าคุยเฟื่องเรื่องพระเข้าไปใน YouTube หรือแฟนเพจนะฮะท่านก็จะทราบเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระกุหรือจะเป็นเหรียญคณาจารย์หรือจะเป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดสว่างอารมณ์ครับวัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะวัดสว่างอารมณ์ก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังคืออาจารย์แป๊ะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะฮะแล้วก็วันที่ 31 นี้จะมีพิธีเขาเรียกว่าเสริมโชคดีรับปีวอกก็คือสวดมนต์ข้ามปีก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะแล้วก็จะมีพิธีเททองหล่อนำฤกษ์เหรียญเจริญพรรวยรวยนะฮะครับก็อาจารย์แป๊ะก็ถือว่าเป็นสุดยอดของพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนี่คือเหรียญที่จะเททองหล่อนำฤกษ์ในวันที่ 31 ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับก็จะมี เรียกว่ามีพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับก็เนื้อโลหะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อสำริดเนื้อระวะโลหะข้างหลังก็จะเป็น หนุมานหนุมานก็คือ โชคลาภหนุมานก็คือใครทำอะไรไม่ได้ก็คือเจ้าแห่งเดชเจ้าแห่งฤทธิ์นะฮะครับเป็นเนื้อโลหะผสมหรือจะเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำท่านโทรศัพท์สอบถามไปเลยที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะครับนี่คือเหรียญอาจารย์แปะครับก็ถือว่าสุดยอดของวัตถุมงคลนะฮะครับแกะพิมพ์ได้สวยงามก็จะประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์ในวันที่ 31 เดือนธันวาก็เรียนเชิญทุกท่านจะจองเป็นเจ้าของก็โทรศัพท์สอบถามได้เลยนะฮะแล้วก็จะลืมครับไปสวดมนต์ข้ามปีนี่คือพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ที่ได้จาร อักขระไม่ว่าจะเป็น ความอุดมสมบูรณ์ที่มีความเชื่อกันว่าไม่ว่าจะเป็นตะหลิวหรือจะเป็นหม้อจะเป็นอวยนะฮะครับอาจารย์แป๊ะบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดวิชาตามตำรับตำราโบราณที่ได้ เรียกว่าเขียนบันทึกกันไว้มาครับเกจิอาจารย์ก็ได้มาจารอักขระที่เป็นมหานิยมมหาเมตตาครับมีแล้วรวยก็รวยสมชื่อนะฮะนี่คืออาจารย์อ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์อยู่ที่บางกรวยก็คือสุดยอดของพระเกจิอาจารย์นะฮะท่านได้อธิษฐานได้จานอักขระลงในหม้อในอวยที่อาจารย์แป๊ะบอกว่าสุดยอดนะฮะที่ได้นำเอามา เป็นเขาเรียกว่าที่จะมาเททองหล่อนะฮะครับนี่ครับก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะครับก็ อาจารย์ปืนวัดราชโดครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะก็นี่ก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์เหมือนกันนะฮะในสายนะฮะครับก็อาจารย์บุญวัดทุ่งเหียงนะเป็นพระราชาคณะแล้วนะอาจารย์บุญวัดทุ่งเหียงก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์นะฮะครับก็ได้จารอักขระลงในโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะอาจารย์โสวัดเขากระโหลกปากน้ำปานบุรีครับโด่งดังมากตะเข้เรียกทรัพย์นะฮะครับอยู่ที่ปากน้ำปานเขากระโหลกอาจารย์โสนะฮะถือว่าได้ศึกษาตำรับตำราเรียนร่ำเรียนวิชาอาคมนะฮะจากเกจิอาจารย์มาก็ถือว่าโด่งดังมากอาจารย์โสวัดเขากระโหลกอยู่ที่ปากน้ำปานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะครับก็อาจารย์โสก็ได้ลงอักขระแล้วก็ได้ปลุกเสกนะฮะพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่ พระอารามหลวงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนี่ก็สุดยอดของพระเกจิอาจารย์ก็ได้จารอักขระลงนะฮะครับแล้วก็ได้ทำพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกที่จะประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่31เป็นเหรียญนำฤกษ์นะฮะหลวงพ่ออวยพรนะฮะครับวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะฮะกับสืบสานตำนานเรื่องราวของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมโด่งดังมากนะฮะท่านอาจารย์อักขระแล้วก็ปลุกเสกครับอาจารย์บัวรอยนะฮะครับเจ้าของน้ำมันเดือดนะวัดน้อยจังหวัดสิงห์บุรีองค์นี้เก่งมากครับก็ได้จารอักขระแล้วก็ได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกนี่คือพระอาจารย์แปะ วัดสว่างอารมณ์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีนะฮะครับก็ไปได้ครับที่วัดสว่างอารมณ์นะทุกวันนะฮะแล้ววันที่31นี่สุดๆเลยนะจะมีพิธีเททองหล่อเหรียญนำฤกษ์ของท่านแล้วก็จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีนะฮะอาจารย์แปะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะครับนี่ครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะไปร่วมพิธีเททองหล่อเหรียญนำฤกษ์นะแล้วก็สั่งจองได้เลยนะฮะครับก็ทุกเหรียญจะมีหมายเลขมีโค้ดข้างหลังจะเป็นพญาชิงชัยก็คือหนุมานชัยชนะอาจารย์แป๊ะบอกรวยเร็วแบบหนุมาน รวยเร็วแบบลิงนะฮะลิงนี่จะว่องไวนะฮะครับอาจารย์แป๊ะท่านนี้ได้สื่อสารตำรับตำราจาก พิชัยสงครามและนำมาจัดสร้างเป็นวัตถุมงคลนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะท่านได้รวบรวมเอามวลสารไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานเอาโลหะธาตุที่เป็นมงคลนะฮะก็ได้นำเอามาเททองหล่อนำฤกษ์ในวันที่31ครับจากนั้นก็จะมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีก็เรียนเชิญทุกท่านครับอาจารย์แป๊ะถือว่าเป็นสุดยอดของพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ครับเทพเจ้าแห่งรุ่มน้ำนครชัยศรีท่านได้ศึกษาตำรับตำราเล่าเรียนวิชาอาคมจากสายวัดกลางบางแก้วครับก็จากหลวงพ่อเพิ่มนะแล้วก็มาถึงหลวงพ่อเจือนะเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเจือแล้วก็ทางใต้ก็จะเป็นหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสลาลอยตำบลวังลึกอำเภอเมืองจังหวัด ชุมพรครับได้ตอนสมัยที่ท่านเดินธุดงค์นะฮะได้ศึกษาตำรับตำราเล่าเรียนวิชาอาคมนะฮะครับมาถึงเครื่องรางของขลังของท่านเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยตะขอเรียกช้างตะขอเกี่ยวช้างเขาเรียกเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวเอาทรัพย์สินเงินทองเอาความมั่งคั่งความร่ำรวยเข้ามาสู่ตัวเรานะฮะอาจารย์แปะครับก็ไปบูชาได้ที่วัดสว่างอารมณ์หรือท่านจะโทรศัพท์สอบถามก็เรียนเชิญทุกท่านเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเป็นเบอร์ของวัดสว่างอารมณ์นะฮะหรือท่านจะไปไหว้พระจะไปประกอบพิธีกรรมต่างๆก็เรียนเชิญทุกท่านครับสวดมนต์ข้ามปีนะฮะแล้วก็จะมีวัตถุมงคลที่โดดเด่นนะฮะที่ดังมากก็คือแพะ โภคทรัพย์นะฮะมีแล้วครับท่านจะมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจเขาบอกแพะนี่สามารถที่จะมีเมียได้หลายๆคนก็เป็นเจ้าแห่งการปกครองเกจิอาจารย์ก็นิยมสร้างแพะนะฮะแล้วบางท่านก็บอกว่าแพะรับบาปเป็นอมตะวาจาครับก็ในเมื่อเรามีทุกข์มีโทษเรามีสิ่งที่ไม่ดีก็ให้แพะมารับออกไปนะฮะครับแล้วเราก็จะเหลือแต่สิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลอาจารย์แป๊ะก็ได้จัดสร้างโดยเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อวะโลหะเนื้อสำริดนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยและมาขุนแผนป่าช้าแตก อันนี้โด่งดังมากท่านได้สร้างตามตำรับตำราของหลวงปู่ทิมนะฮะแล้วก็อาจารย์ชินพรสุขถิตได้มาเป็นประธานบวงสรวงอาจารย์ชินพรก็ได้มอบผงพรายกุมารปี17สมัยที่หลวงปู่ทิมท่านได้อธิษฐานจิตนะฮะมอบให้อาจารย์แปะและพร้อมทั้งทับทิมเสกและน้ำมันพรายนะฮะได้นำมาผสมเป็น ขุนแผนรุ่นป่าช้าแตกได้ประกอบพิธีโดยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะผู้ใดนำไปพกพาราธนาติดตัวและความเป็นสิริมงคลก็จะบังเกิดนะฮะครับมาถึงเหรียญเจ้าสัว ครับนี่เหรียญเจ้าสัวนะจะเป็นชุดหรือจะเป็นเหรียญเดี่ยวนะไปได้ครับไปบูชาได้ครับที่วัดสว่างอารมณ์ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับก็จะมีทั้งเนื้อสำริดเนื้อฝาบาทครับเนื้อระวะโลหะนะฮะสืบสานตำนานจากวัดกลางบางแก้วเพราะอาจารย์แปะก็ถือว่าเป็นศิษย์สายวัดกลางบางแก้วนะฮะเจ้าสัวเป็นแหล่งกำเนิดของวัดกลางบางแก้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับบางท่านถามว่า ขอเรียกทรัพย์หรือไม้เรียกทรัพย์เนี่ยที่เกี่ยวมาเนี่ยมีอันใหญ่ไหมไอ้มีอันเล็กไหมอันนี้มันอันใหญ่บางท่านบอกว่าโอ้นี่พกไปโดนตำรวจจับแน่ถือว่าเป็นอาวุธนะฮะมีครับอันเล็กนะฮะครับอันนี้สำหรับไว้พกพาราตนาติดตัวนะฮะครับอันนี้ก็เอาไว้ใส่กระเป๋านะฮะจะเกี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวความมั่งคั่งเกี่ยวความร่ำรวยนะฮะเกี่ยวความสุขความสบายเกี่ยวยศเกี่ยวตำแหน่งหน้าที่การงานก็โทรศัพท์สอบถามหรือไปบูชาได้ที่วัดสว่างอารมณ์นะฮะเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะบางท่านถามว่าสำเรือสำเภา พญานาคราชเป็นยังไงแล้วเมื่อบูชาแล้วต้องไปทำอะไรจะมีโชคมีลาภนะสำเภาก็คือการค้าขาย ที่จะเรียกทรัพย์สินเงินทองมากมายครับเดี๋ยวเราจะให้ไปดูคลิปนะฮะที่มาเรียกว่าศิษยานุศิษย์ของอาจารย์แปะซึ่ง เดินทางมาจากต่างประเทศนะมาบูชาเรือสำเภาพญานาคราช แล้วนำเอาไปไว้ที่บ้านหรือที่สำนักงานหรือที่ร้านที่ประกอบธุรกิจการค้าทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะสำเภานาคราชเราจะให้ทุกท่านไปดูคลิปที่อาจารย์แปะได้อธิษฐานจิตได้ปลุกเสกนะฮะว่าขลังและศักดิ์สิทธิ์แบบไหนนะฮะหรือท่านจะไปบูชาที่วัดก็โทรศัพท์สอบถามไปเลยนะฮะเรียนทุกท่านไปชมพร้อมๆผมเลยครับ
คาติสันตา สันติเกยังมุนิวรวัจนังสาโทเมสุนันโตธรรมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมัสสวนกาโล อายัมปทันตา นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนโมพุทธายะเปิดด้วยธาตุทั้งสี่เปิดด้วยขันธ์ทั้งห้าเปิดทวารทั้งเก้าเปิดการ32ประการเปิดมงคล38ประการ เรือเศรษฐีนาคราชนาคีนาคาท้าปฐมพุทธงตานาคราชเรือแม่ตะเคียนเงินเรือแม่ตะเคียนทองเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมีเมตตาเมตตาเมตตาเชิญยานแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทอง นะมะพะทะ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 เมตตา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 เชิญยานแม่ตะเคียนเงินแม่ตะเคียนทองเปิดกายเปิดจิตเปิดใจเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเปิดงานเปิดงานเปิดงานเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทองโชควาสนาสองตัวสามตัวเด้อ
ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับไปร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี แล้วก็พิธีเททองหล่อนำฤกษ์เหรียญนำฤกษ์เหรียญ เจริญพรครับเดี๋ยวทุกท่านครับก็ ไปเริ่มพิธีนะสวดมนต์ข้ามปีวันที่ 31 ครับเดือนธันวาครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ